สวัสดีตอนเช้าครับผมบรรยากาศสดใสมากตอนนี้เราอยู่ที่ปัวครับผมเมื่อคืนครับเรานอนที่นี่นะฮะอากาศโคตรเย็นอากาศตอนนี้สิบหกองศาเรานอนกลางกระท่อมทุ่งนาครับผมไม่ใช่ให้ดูบรรยากาศก่อนโอ้โหโคตรดีอ่ะนี่อันนี้เป็นที่พักเราครับที่เราพักกลางคืนนะฮะเมื่อตอนกลางคืนอ่ะมันมีแบบจุดกองไฟอ่ะจุดกองไฟแบบได้อารมณ์แบบชาวบ้านคือมันอากาศมันเย็นที่พักเขาก็จุดกองไฟให้แต่ไม่ได้ถ่ายไว้เมื่อคืนเลยตื่นมาถ่ายตอนเช้าครับผมเออแปลกนะเว้ยคือแบบช่วงนี้ตื่นเช้าทุกวันเลยนี่สุดยอดนู่นตรงนู้นมีแปลงผักครับผมอันนั้นเป็นที่นามีวัวด้วยตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูวัว ให้ดูสามร้อยหกสิบองศานะฮะเออจะบอกว่าที่เนี่ยครับผมไม่ได้มีบ้านเยอะนะเว้ยมีแค่สี่หลังเองนะเว้ยแล้ววันนี้เรามาพักสามหลังอ่ะก็เหลืออยู่หลังเดียวที่เขาจะมาอยู่ได้ใช่ไหม เออนี่มาดูคนนี้แต่งตัวโอ้โห ชุดเต็มเหลือเกินเป็นใครเนี่ย
น้อยหน่าแฟนฉัน
น้อยหน่าแฟนฉันเป็นไงเมื่อคืนอากาศดีปะ
ตื่นเช้ามาเมื่อเช้า สิบหก องศา แล้วออกจากห้องน้ำมาแบบคือสั่นอะ
โอ้โหฟ้าเลย
<laughs>
ทำไมให้ควันออกปากเหรอ
ใช่ ออกยัง
นิดนึง
ตรงไหนอะ
ออกแล้วขี้เนี่ยจะออกแล้วเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยครับผมทุกคนเวลาเรามาจังหวัดเหนืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะเห็นภาพสัญลักษณ์ของชาวเหนือเนาะมันเป็นตุงล้านนาครับผมผ้าตุงล้านนาเป็นเครื่องประดับที่ช่วยในเรื่องสิริมงคลเนาะมันดูสื่อถึงความสงบอะดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวไล่ข้าวโพดเขาพังเรามาเจอเจ้าวัวแล้วดูยังไงวะว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียเฮ้ยมีจูมีจู
ไม่ ไม่ใช่จูนม
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยทำอะไรเกี่ยวกับวัวเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนไปฝึกงานไง เราอ่ะต้องไล่วัวไปอาบน้ำใช่ไหม ฟาร์มใหญ่อ่ะเป็นร้อยเป็นพันตัวเลย ต้องไล่มันออกจากคอกสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเลยนะ ต้อนไปตามคอกแบบไกลนะ คอกอาบน้ำอ่ะ แล้วก็ไปขังมันไว้ แล้วก็เปิดน้ำอาบน้ำให้มัน
เคยรีดนมวัวไหม
ทั้งรีดนมวัว ล้วงรูตูดวัวว่ามันท้องไหมหรือว่ามันเป็นอะไรไหมแบบไป
โอ้ยวัวร้อง
แล้วก็ผสมเทียม พอเราล้วงเข้าไปใช่ไหม มันจะขมิบขมิบอะ รัดแน่นๆใช่ไหม
เออ
แล้วแบบขี้พุ่งออกมา ตดออกมาเลย แต่สนุกสนุก
อืม
ก็ดีนะ ถือว่าเป็นประสบการณ์แบบถึกมากตอนนั้น
คุณเคยไหมเหมือนเคยฝึกงาน
เคยผ่าฝีผ่าหนองแบบเนี้ย หนองแบบทะลักออกมาเลยอะ
อี
ช่วยคุณสัตวแพทย์อะผ่า
วัวเป็นหนองใช่ไหม
ทั้งเป็นหนองกีบเป็นแผลต้องแบบคอยแบบแต่งกีบให้มัน
เพื่อช่วยชีวิตมันเนาะ
ใช่ พวกแล้วก็ช่วยฉีดยาเตรียมยา เวลาฉีดยาวัวต้องแบบโหดๆเลยนะแบบฉีดแล้วก็ดึงออกใช่
แรงๆเหรอไม่เหมือนคน
ไม่เหมือนต้องแบบ <chuckles>
ลุงครับมันมีชื่อไหมครับตัวนี้
ชื่อโบเล่
โบเล่
คุณสุข
โบเล่กับคุณสุข
มีขาวผ่อง
ขาวผ่องชื่อเหมาะกับสีตัวมากเลยเฮ้ยมันทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันเลียเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลีย เลียเลยเพื่อน นายจะเลียตรงไหนก็ได้
อุ๊ยมันอ้อนอ่ะดูดิเหมือนแมวอ่ะ
เอ้ยยกขาเหรอใกล้จะเสียแล้วนะ
<giggles>
ขาวผ่อง แล้วเล่นแล้วเล่นอ่ะกินกิน เฮ้ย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 ทำไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยมีขี้มีโคย ไอ้ โอ้ยหน้าแดงโอ้ โอ้พอแล้วเออโอ้สัมผัสใหม่ครับให้วัวเลียตูดนะฮะเป็นอะไรที่แบบต้องลอง
เคยเอาลูกเจี๊ยบมาอม <laughs> ก็มันน่ารักตัวใหญ่ก็เอามาอม
เอ้าทำไมเอาลูกเจมาอม เราเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวใหญ่โตแล้วมันก็น่ารักแต่มันอมทั้งตัวไม่ได้ไงก็เลยอมหัวมันแล้วมันก็แบบยีปากอย่างเงี้ย เหมือนประมาณว่ากินน้ำลายเราอะเคยเอา
อ๋อเพราะว่ามันเชื่องด้วยใช่ปะ
ใช่มันเชื่องแบบเลี้ยงแบบเหมือนเพื่อนแบบใกล้ชิดอย่างเงี้ยมันไม่ดุเรามันไม่จิกเลยเอามันมาเล่นเอามันมาฝังดินให้เหลือแต่หัวไว้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
เอ้าทรมานสัตว์ปะเนี่ย
เออตอนนั้นตอนเด็กมันไม่รู้อะไรจริงๆมันไม่ควรทำนะ
เด็กดูอย่าไปทำตามนะ นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูอะไรนี่นี่ให้เดาก่อน
นั่นมันเด้า
เออ <laughs> ให้เดาก่อนเอ้ยไม่ใช่ให้เดาก่อนว่าคิดว่ามันเป็นอะไรอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเป็นซุ้มจับปลาบ้างที่ตกแต่งบ้างไม่ใช่ครับผมนี่คือถังขยะไอเดียโคตรดีอ่ะนี่ครับผมเวลาเราจะเอาไปทิ้งนี่เราถอดออกเลยแล้วก็ไปทิ้งแล้วก็เสียบกลับที่เดิม นี่
ท้องนาอินคอนเสิร์ตสดิงสเดิร์ดอะสดิงสเดิร์ด ระเบิดความมัน เวทีนี่เป็นของฉัน
เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วัดศรีมงคลหรือว่าวัดวัดอะไรวะวัดกงนะฮะ <laughs> จำชื่อไม่ได้เขาบอกล่ำลือกันว่าวัดเนี้ยสวยมากเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าข้างในเป็นไงฮะนี่ทุกคนนี่มาดูอย่างนี้กระซิบรักบรรลือโลกใช่ปะคือเหมือนเป็น signature ของที่นี่นะปู่ม่านย่าม่านถ้าจำไม่ผิดนะแต่ไม่รู้ที่มาเนาะน่าลองไปศึกษาว่าทำไมถึงเป็นตำนานกระซิบรักบรรลือโลกเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนี่ตัวจริงใหญ่ขนาดนี้ปะวะช้างอ่ะดูขาเขาดิโอ้โหกอดแทบไม่ได้อ่ะใหญ่มากครับผมเรามาดูว่าหำช้างใหญ่ไหมฮะโอ้โหมันไม่มีออกมาดิใหญ่กว่าหัวคนอีกเขาบอกว่าถ้าลอดท้องช้างจะถือว่าเป็นสิริมงคลใช่ไหม เป็นสิริมงคลละ
ทำไมต้องทำหน้าแบบเนี้ย
ทำตามไปตัวเนี้ยผมไปเถอะ <laughs> ไม่มีสาระเลยเลย
ถ้าเธอจะมาจะพาไปพอวัด จะตราตรึงใจเมื่อเธอได้เจอวัด เมืองน่านมีดีก็ตรงที่มีวัด นั่นเตอะวัดเยอะสบายใจ
เออ อ่าอ่าเรียบร้อย
บอกว่าอ่าเรียบร้อยเลย
สดชื่นไงเมื่อเราเล่นอะไรแล้วเราได้ปลดปล่อยความสนุกออกไปครับผม
สุขเปี่ยมใจเราเก็บเอา ลิ้นชักหัวใจรักนานรักเมืองรักบ้านนานนาน
ดันเข้าไปใกล้ๆเข้าไปอีกแล้วก็เนี่ยพันหน้าเข้าไป
ใกล้เกินแล้วมันจะสวยเหรอ
สวยสวย
ไม่เอา
อ่ะหนึ่งสอง เสร็จละเรียบร้อยได้ได้ภาพละโอเค
สวยเหรอ
ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่ใจต้องการนั่งแค่เพียงได้รังจะเนินนานเมื่อได้พบผ่านกับแม่นกรานยังสารรัง
การตีระฆังเป็นสิ่งที่ดีนะเหมือนแบบทำให้ชื่อเสียงเราก้องกังวานอะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมปังๆตอนนี้ครับผมเราอยู่ที่ร้านกาแฟไทลื้อครับมันไม่ใช่ร้านกาแฟธรรมดานะเว้ยเพราะว่าที่เนี่ยบรรยากาศคือแบบให้ร้านเราไปกินกาแฟตามกรุงเทพใช่ไหมมันจะมีแบบตามตึกตามอะไรอย่างงี้ตามตึกสูงนี่ก็คือแบบพีคแล้วที่นี่ครับผมต่างจังหวัดพีคกว่า อ๋อได้แล้วเหรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนเนี่ยครับผมผมสั่งโกโก้เรียบร้อยแล้วเราอยู่ที่อำเภอปัวนะทุกคนจังหวัดน่านครับผมเดี๋ยวจะไปใช้ชีวิตวิถีแบบชาวบ้านชีวิตแบบชาวน่านชาวห้างนาตาจันชาวไทยลื้อแปลว่าอะไรวะนี่ไปดูเดี๋ยวพาไปดูวิวดีจริงนี่ครับผมเราก็เจอเด็กดอยครับผมเด็กดอยคนนี้ฮะถ้าเรามาถึงเราต้องเจอคนนี้ฮะดอยเต่าฮะเต่าดอยเออดูแต่งชุดโอ้โหนั่นน่าโอ้โห
เป็นไงเข้าธีมแล้ว
ทำไมแต่งตัวเต็มขนาดเนี้ยเจ้าแม่นางผมต้องเป็นองครักษ์ครับผมนี่คือเจ้านางน้อยเต่าดำครับผม
เราทำอะไร
เต่างอย เต่างอยงอยการโพกหัวผมนี่พม่าไหมกดไลค์ให้ผมทำเหมือนพม่าครับผมทางนี้เหมือนแบบเป็นทางอะไรสักอย่างนึงอะ แดนดินได้
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไร
เคยเล่นแบบที่มันเป็นโปงลางอะอยู่แดนดินใดเบื้องขวานางสายลายเบื้องซ้ายนางเป็นแถว
โอ้
ต้องลำไทยอ่ะแล้วเราต้องแบบทำจงกระเบนอ่ะเมื่อก่อนอ่ะคือเขาต้องใช้กะลาเคยโดนปะกะลาดัดอ่ะดัดให้นิ้วมันให้มันงอแบบถึงนี่เลยนะเว้ยแต่ตอนนี้มันงอไม่ได้แล้วเพราะมันแข็งเมื่อก่อนลำสวยมากครับผม
อ๋อมีหน้าละจิกไม้จิกมือเก่งเนาะ
แม่งกวนตีนว่ะทำไมวะแม่งเกรียน ไม่ใช่เกวียนบอกว่าเกวียนไงไม่ใช่นี่มันเกรียนเอ้ากูบอกว่าเกวียนแล้วกูเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่เกวียนครับผมไม่ใช่เกรียนไปครับผมอย่ามาเสียเวลากระมุกตรงนี้เลยมันคือดอกอะไรอ่ะใครรู้ไหมฮะถ้าใครรู้กดไลค์ครับเอ้ยไม่ใช่แต่ใครรู้คอมเมนต์จะกดไลค์ทำไมวะคอมเมนต์หน่อยว่ามันคือดอกอะไรมันเหมือนคล้ายๆดอกบัวที่มันเล็กๆอ่ะแตกปลายเยอะๆอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนอันนี้ต้นอะไรปะต้นที่มันระเบิดปะถ้าโดนน้ำอ่ะไม่ใช่ใช่ปะ
ลองเอาใส่ถ้วยโกโก้ได้ไหมอะ
เฮ้ยไม่ได้ดิ
จะได้จะได้ก็ไปนานตะ จะไกลจะไกลก็ไปแอวนานตะ ส บายสบายสไตล์แบบนั้นตะ ที่เอาเปิดละสบายใจ
นี่ก็จะเป็นซุ้มที่นั่ง มันมีซุ้มตรงน้ำด้วย เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึง โอ้โห มีที่นอนด้วยอ่ะ มีวิธีนอนแบบชาวบ้านนะครับผม เคยเห็นแบบเวลาเขานอนกันอ่ะ นอนอย่างนี้ปะวิธีนอนแบบสมัยโบราณนะครับ หรือถ้าแบบมีอารมณ์ไหนก็อย่างนี้ก็ได้ครับผม นอน แล้วก็ยืด เป็นการยืดเส้นด้วยนะทุกคนเนี่ย เห็นปะ
โยคะ
มันทำให้ร่างกายเราปรับสมดุลในเวลานอนนะครับผม เออทุกคนมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งตอนที่เราไปดอยตีดูอ่ะ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนะครับ คลิกได้ที่ปุ่มตัวไอตรงนี้นะฮะ ช่วงประมาณค่ำๆแหละ เราเอ้ยนึกว่าเราทำไอที่ชาร์จแบตกล้องหายเว้ย แต่ตามจริงแม่งเราหาตั้งนานอ่ะ เราหาที่ชาร์จแบตแบบทั่วเลยนะเว้ย ทั่วทั่วดอยเลยอ่ะ คือไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปถามพนักงานถามอะไรทุกอย่างแล้ว สุดท้ายไปอยู่ในเต็นท์เนี่ยครับผม สิ่งที่มันหายอะไรมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเราก็ได้นะทุกคน มีม้าด้วยทุกคนทำไมมันนิ่งจังวะ มีเจ้าของวะ มันอยู่เฉยๆมันอาจจะเบื่อ เราอ่ะจะไปสร้างความบันเทิงให้ม้า มาดูกันว่าน้องม้าจะสนใจหรือหันมามองผมบ้างไหม ถ้าไปอยู่ใกล้ๆคงอยู่ไม่ได้เพราะเดี๋ยวมันดีดดีดแบบดีดเตะหลังอะ นี่ครับผมเราวาร์ปมาที่น้ำตกแล้ว นี่เราเปลี่ยนชุดเรียบร้อย อารมณ์ตอนนี้ชุดเราเหมือนแบบอยู่บ้าน อากาศตอนนี้เย็นมากครับผม เย็นกว่าตรงที่เราพักอีกนะเว้ย เพราะว่ามันใกล้เขาใกล้ใกล้น้ำตกนะ เอาละครับผมตอนนี้ผมจะลงเอาขาจุ่มน้ำแล้ว อือหือเย็ดเคโคตรเย็น น้ำอย่างเย็นอ่ะ อุ้ย
ใส่น้ำแข็งเข้าไปหรือเปล่า
อุ้ยขาชานะเหมือนเล่นไอ้ bucket challenge อ่ะ เอาลองเอาขาลองเอาขาจุ่ม
แข่งกันเปล่า
แค่เนี้ย ตอนนี้ครับปลาอยากลองลงน้ำนะฮะ แต่น้ำมันเย็นมากนะเว้ย ขี้หนาวด้วยไหมเหรอ
โอ้ยเย็นยังกั้บน้ำแข็งละลายอะ
โอ แต่น้ำใสนะ
น้ำใสเห็นตีนบาน <laughs>
ประเด็นคือเหมือนแช่น้ำแข็งเลยอะคือเดินแบบ อย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะ กดไลค์ครับผม เราจะปีนไปสู่ยอดเขาแล้วครับผม นับพร้อมกันนะฮะห้า สี่ สาม สอง เจ็ดเก้ถึงแล้วครับผม ปรบมือปรบมือ ยอดนะ
I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ
ครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เจอกันนะครับผม